ไม่ต้องแทงแล้ววันเนี้ย
อย่าเป่าเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าใครไปอ่านหนังสือรักนะเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาเขียนถึงเรื่องที่เขาไปแทงสนุก
นี่
แล้วเฝ้าโต๊ะสนุกอยู่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนี่แสดงว่าเขามืออาชีพ
นี่
ไม่
ถ้าใครอ่านหนังสือโหน่งมาแววจะรู้เลยว่าผมพบรักกันครั้งแรกกับเมียที่นั่น
เมียเท่งเหรอ
พร้อม ไป โอ้โหลูกแตกออกมาเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาละครับสองนะครับยังหยงนะครับหยงนะฮะหยงมืออะไรครับ
หยงครับ
ครับโอ้โหจะไปมาลูกข้างครับลงไปอีกแล้วครับ10แล้วครับอีก8วิครับให้ได้ครับ12ครับ แล้วครับอีก4วิ5อีก3วิอีก3วิ7ไม่ได้ครับลูกหายแล้วครับลงแล้วครับ ลูกหายแล้วครับ
หมดโต๊ะเลย นะ หมดเลย
เมื่อกี้มันลงไปลูกเดียวไม่ใช่เหรอ
สองเลย
ลูกท้ายมันลงไปได้ไงอ่ะ
ไม่ลงได้ไงก็จับเข้ารูไป
นี่ลูกสนุกไม่ใช่หนูนา
โอ้โห ไม่ได้นะครับคนแรกนะคุณเท่งนะครับไม่ได้นะครับ1-2ผู้ใหญ่2เด็กเล็กๆ1
แหมย้ำด้วย
พร้อมเอาละฮะโจทย์มาแล้วก็จะด้วย กะนะฮะจะกระหรือกระก็ได้เอาละครับพร้อมวางครับ
กระเด้งกระดอน
อุ้ย กระดูกกระเดี่ยว
กระเทียม
กระเทียมไปแล้วกระเทียมไปแล้ว
กระเทย
กระเทยจะเอาอยู่แล้วเนี่ยกระเทยโอ้คิดก่อนแล้วเนี่ย
กระต่ายกระต่าย
กระต่าย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กระต่ายขูดมะพร้าว
กระไว้ กระต่าย
เร็ว
กระตุก
กระตุกไปแล้ว
กระตุกไปแล้วนี่คุณจม2ทีแล้วนะเนี่ย
กะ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 กระดุกกระดิก
ไปยังไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณจะ ห้ามจับขันนะครับ
กระดุกกระดิกกระดิกกระดุก
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่าแล้วแต่เสียงโห่ทำไม
พร้อมนะครับ พร้อมมาเป็นปะนะฮะประทั้งหลายแหล่พร้อมไปครับ
ประสบ
ปะยาง
โอ้ได้ได้
ประโยชน์
ประโยชน์
ที่ปะอะไร
ประสบ
ประสบ
ไปแล้ว
ประเทศ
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 โอ้ย
ประเทือง
ประเทศนอก
ประเทศนอก
อย่าปล่อยขันปล่อยขันปล่อยขัน เร็ว
ปลาดุกอุยปลาดุกอุย
ปลาดุก
เร็ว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 
เยอะเลยปะเนี่ย
เวลามันจะแข็งมันจะหายไปเองเนี่ย
ประหลาดประแหลก
ไม่
โอ้เราลืมนึกถึงหน้าเขาประหลาดไง พี่วินกะลาดูดีอยู่พี่ มันยังมีมิติหน้าพี่ไม่มีมิติ พอแบทพีท
1-3ให้พี่เริ่มก่อนเลย
เชาด้วย
พี่แพ้ไปแล้วพี่เริ่มก่อน
เดี๋ยวสิ
ช่วยกันได้นะสามคนช่วยกันได้นะครับ
เอ้ยนี่สามคนนี่
นี่ไง
เออ
ก่อนมอมาสามตัว
ไปแล้วครับ
ยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือไปเรือแต่เราปล่อยแล้วเอาไหวยาวเอาเหนียว
เร็วเร็วเร็ว
ยอผู้หญิงยอผู้หญิง
ยอหญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ
ยอหญิงไม่ใช่ไม่ใช่เขาขาว
มานนทุกไปนะครับผม
รอจุฬา
ก็คุณอย่าเพิ่งหยิบขึ้นมา
พออ่างพอพาน
พอพานพอพานพอพานได้ได้ถูกถูกถูก
พอพาน
พอพานพอพานพอพานได้ได้ได้
พอพานพอพาน
ได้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 
เออเดี๋ยว
เดี๋ยว
หน้าฝอฝาสามตัว
หน้าฝาตัวพอพานพอพึ่งกำลัง
ตะกมพอพึ่งทำรัง
พอพานพอพาน
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าหยิบอย่าหยิบ
ดอเด็กดอเด็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยอหญิงยอหญิง
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
งงงงง
ไอ้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฝาฝาพอไทยพอฝา
พอฝาสามตัวผมปาตะกมพอพึ่งทำรัง
ฝอฝา
ขอฝาต้นบอใบไม้
บอยไม้
บอปะ
บอกอะไรนะบอกอะไรนะ
บอใบไม้
ถูกต้องถูกต้องแต่ถูกต้องหลังจากมันลงไปประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วอะ
ก็มันเราก็ขึ้นใหม่มาได้
โอ้โหต้องถือว่ายากมากเลยนะยากมากๆเลยนะทำไม่ได้นะครับ ทางพร้อม 1 2 3
ไป อะไรเนี่ย
น้ำก็มีไว้ดื่มไม่ได้มีไว้ลด
เขาต้องกินให้หมดแก้ว เขาต้องกินให้หมดแก้ว
โอ้
ใช่ไหม
อะไรกันเนี่ย
เขาต้องกินให้หมดแก้ว
อย่าให้มันแห้งพออย่าให้แห้งอย่าให้แห้ง แห้งจะเหนียว
เขาต้องกินแก้ว ตกลงเป็นยังไงเนี่ย
พอ
อย่าแกล้งดิ พี่ติ๊กอย่าเล่นดิ
แกล้งตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อย่าเล่นอย่าเล่นพี่ติ๊กแมว
ก็
เป็นไงรอบ
ถือว่า
สองก็
ทำไม่ได้ครับ ลงพร้อมกันเลยแต่ใครขัดสมาธิแล้วถึงจะดื่มได้ ถ้าใครยืนก็อดดื่ม
แล้วจะใส่ถุงเท้าทำไมน่ะ
รักษา ห่วงถุงเท้าห่วงถุงเท้าห่วงถุงเท้า ลงแล้วหนึ่งสองสามไปแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับอย่าลืมนะว่า น้ำแข็งนี่มันจะหนาวจริงนะเนี่ยนะดูแล้วมันเดินนะว่าข้างในนี่กินสมองเลยนะครับ เอาละครับเร็วเร็ว กินสมองกินสมองกินสมองลงเลยลงเลยลงเลยโอ้โห
ไม่ได้แล้ว แล้ว อ้าวตายแล้ว
เอ้ยกูว่าแล้ว หนาว
อันเนี้ยหนาวสุด
อะไรมือไม้สั่นไปหมดเลยอะไรเนี่ยเป็นห่วง
อันเนี้ยหนาวสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไม่สงสารเหรอ
บ้าหรือไงแล้ว
ถ้าปล่อยไว้เนี่ยแล้วมันจะเหนียวล้างมันเลย
พอแล้วแท้
ไล่ปากสั่นนี่ทำเองก็ทำไม่ได้นะมันต้องหนาวจริงนะถึงจะสั่นได้เนี่ย
อยากให้ลงมา
แกหนาว
โอ้
ไม่ดึงขึ้นอีก ดึงขึ้นมือกลัวมือหลุดตรงนี้
พร้อมครึ่งกิโลเท่านั้นครับที่ต้องการ พร้อมไปครับ มาแล้ว แม่เราดมมาเลยครับหยิบมากันเยอะครับเยอะเลยครับ เร็วนาทีครึ่งแล้ว8แล้ว7โอ้โห เดี๋ยวหยุด
อะไรอ่ะ
มาทำไม คุณมาทำไมครับ
พี่ครับ
ครับ
แกะสลักพระเหรอ มันฟันซะเละหมดเลยครับเนี่ย
ใครหยิบแล้ว
แล้วหยิบสแก่มาเลย
อ้าวเลย
เห็นไหม
โขก
เอาลงไป
ดีๆก็ออก
ให้เขาเหอะเผื่อจะถึงมั่ง ขอให้เขาเหอะ
อาจจะถึงครึ่งกิโล
ครับไม่คนเราไม่แน่เท่าไหร่เรา
มาดู ถ้าเขาได้ขึ้นมาก็ช่วยไม่ได้
เท่าไหร่นะ
ครึ่งโล
ว้ายครึ่งโลเอง
โลเอง
ครึ่งโลไม่ต้องเอางั้นนะเดี๋ยวจะหาพรุ่งนี้เอาคืนไปเลย
เอาคืนลูก
เอาคืนลูกไป ครึ่งโลแล้วครับ โอ้โห
เลยมาเกือบกิโลอะ
โอ้ยบอกแล้ว
นี่เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ไม่เก่งได้ไงล่ะเปลือกทั้งลูกเลยอ่ะ
ก็เป็นว่าทำไม่ได้นะคร
ไม่ไดั
บ
้
นั่งเลยนอนก็ได้
มันจะเป็นแบบเมื่อกี้ไหม
ทำไมไม่จับอ่ะเห็นไหมเวลาเขานั่งเนี่ยนั่งของขาที่พิการ
ก็คนเดียวก็ทำคนเดียวเข็นคนเดียวไปเก่งนักเอา
อยากไปได้อะเนี่ย อีกมือนึงจับตรงนี้เวลาเขาแข่งก็ไม่ดูเขาสนใจแต่ผู้หญิงไอ้เนี่ย
พร้อมนะครับทุกอย่างพร้อม
เร็วเลยล่ะ
เฮ้ยสิ
ไป
ตรง
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตรง เบรกทำไมเบรกทำไมไปเรื่อยๆแล้วเบรกทำไมเร็ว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  พอเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็วมาตรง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  นี่ อุตส่าห์โกงแล้วนะไอ้ที่แลมเล้มต่างๆทางเนี่ยไม่มีขึ้นเลยเลี้ยวไปเลี้ยวมาถึงแค่นี้ ยังมาได้แค่นี้เอง
ทำไมเขาดูยากจังทำไมคุณสองคนเขาง่ายจัง
เขาเก่ง
อาจารย์เพราะอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เพราะอะไร
มันไม่ตั้ง
ไม่ต้องวิจารณ์ไม่ต้องวิจารณ์
ดีแต่ว่าคนโน้นคนนี้ก็โง่มาตั้งแต่เกิดตัวเองก็โง่เหมือนกัน
วนไปวนมาอยู่เนี่ยวนไปวนมาอยู่เนี่ย หลักการดีๆก็ไม่ทำเลย
ขึ้นแรมไม่ได้เลย
ก็ทำตามทุกอย่างแล้วจะซ้ายก็ซ้ายจะขวาขวาซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โหต้องถือว่ายากการดาบ6เล่มนะฮะพร้อม ไป เอาละครับไปแล้วครับโตบโตบ โตบนะครับโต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 บเอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับเร็ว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  เร็ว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 ไปแล้วไปแล้วอีกอันเดียวอีกอันเดียวหมุนเลยหมุนเลยเร็ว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 
อะไรอ่ะ
เอาละมาดูนะฮะ เข้าทันเวลาพอดีเหลือสำรวจว่าถ้าเป็นดาบ
ครับ
หรือคล้ายดาบ
ให้ไหม
ถือว่าได้
เราทำค้อนอันค้อน
ถึงไม่ว่าอันเล็กนะฮะ ถึงไม่ว่าอันเล็กนะฮะเดี๋ยวขออธิบายหน่อยครับ
ครับ
อันไหนตรงไหนดาบที่จับหรือว่าที่ยังไงฮะอันนี้ใช้ยังไงฮะ
นี่ถ้าเป็นดาบ
อันนี้ เป็นดาบไม่ได้แบบฟันนะเป็นดาบแบบแทงครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
อ๋อ โอเคโอเคอันนี้ถือว่าผ่านอันนี้ผ่านอนุโลมอนุโลม อันนี้ฮะอันนี้
เป็น
ที่จับเขาต้องตั้งมาตามนี้ไหมฮะ
ครับผมอันนี้เป็นดาบแบบสวมฮะ
โอเคถือว่าเป็นคำอธิบายใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
คิดไปได้นะ
เนี่ยเราเผลอทำค้อนไปอ่ะ เราไม่รู้ไง
ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ได้เอาค้อนเนี่ย
ไม่รู้ที่ตั้งใจทำค้อนเลย
หลอกตาไว้เฉย
ใช่แต่ความจริงมันคือ
ปั๊บปึ๊บ
หลุดนะหลุดนะหลุดนะ
ปึ๊บปึ๊บนี่
เอาสิอ่ะเอาก็
นี่
ถือว่าได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มฮะ
ไป หัวหอมอ้าวหัวหอมเดี๋ยวเอาต่อเลยเหรอต่อเลยเหรอ โอ้ยมันเอาแวะยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน แวะยังไม่ผ่าน
ตามเลยเลย ตามเลย
20 วิ20 วิ
เร็ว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  เร็ว
อ้าปากอ้าปาก อ้าปาก
เดี๋ยว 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 ใต้ลิ้นใต้ลิ้น อาปาก พี่
ครับ
เดี๋ยว ทำไมกระเทียมพี่ไปอยู่ในแก้วน้ำอะครับ โอ้โหเห็นเลยนี่มันกินน้ำแล้วบ้วนเอากระเทียมออก
เออ
ผมว่าผมโกงเงียบแล้วเนี่ย โอ้โหเงียบเลยสายตาดีอีกนะ
สรุปว่าทำไม่ได้
พร้อมนะครับ ไป เอาละครับ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยเอาละครับให้ได้ครับ ยังไม่ได้นะครับ เอาละครับได้แล้วครับ ครับสองแล้วสองแล้วแล้ว ได้ได้แล้ว เร็ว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  อะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะ คนส่งก็ส่งไปเถอะเข้าเนี่ยเข้าไหนตีไม่เล่นไม่ได้อะไรเนี่ย
เข้า
กี่ลูกอ่ะ
เข้าตั้งเยอะ
มึงบ้าป่ะเนี่ย
ไม่บ้าจะมาหากินทางนี้เหรอ
ตีออกจะแม่น
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
ฮะ
มีสิทธิ์พี่
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เอา
เฮ้ย
จะตีเข้าตลอดเลย
ยกมาดิ
ไม่มองคนตีแม่นอ่ะ
เอาเลยนะครับ เอาดิเทียบเลยนะครับ แอบมาให้
หนึ่ง
หนึ่ง 2 3 4 5เอาเฮ้ยมีสิทธิ์เว้ย6เอา7
7 7 7แล้ว
8เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
8 8 8 8 8 8
9เอา10
10แล้ว10แล้วชัดเลยชัดชัดชัด
ชัดเลยนะครับ
15 11 12 13 4 15 10
10ละ
10แต่เนี่ยอีก5แน่นอนเป็น15
นี่10เลย
นี่10ให้ดู10หน่อยดิมาดิ ขอดู10หน่อยดิ3บวก3เป็น10เหรอ
หนึ่ง
มันซ้อนกันเปล่า
สอง
ไม่มีแล้ว
พยายามจะเอาให้ได้
3 4 5 6
เอาให้ได้
โอ้ยหน้าด้าน
พยายามไม่ได้ ได้ 11 นะครับทำไม่ได้นะครับ